ประทุมวันครับ และแน่นอนนะฮะที่ขาดไม่ได้เลยนะครับ นั่นก็คือ คุณกฤตินจิตติศิลปิน หรือว่าแม่น๊อตแม๊กซิมของเรานั่นเอง ถือได้ว่าเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์นะฮะแล้วก็เป็นผู้อำนวยการกองประกวดนะฮะสำหรับ The Knot Thailand ด้วยนะฮะแม่น๊อตของเรานั่นเองนะครับขออนุญาตร่วมพูดคุยกับทั้ง 3 ท่านกันอีกครั้งหนึ่งในช่วงนี้นะครับ เอาละฮะขออนุญาตเริ่มต้นกันเลยดีกว่านะผมเชื่อว่าหลาย ๆ ท่านเนี่ยก็คงอยากจะทราบแล้วนะครับว่าสำหรับThe Knot ซีซั่น4นี้เนี่ยนะฮะจะมีความเป็นมาเป็นไปอย่างไร แล้วก็มีความพิเศษแตกต่างจากที่ผ่านๆมายังไงบ้าง แต่ที่สำคัญเลยสำหรับแขกรับเชิญที่นั่งอยู่ด้านบนเวทีนี้เนี่ยหลาย ๆ ครั้งหลาย ๆ ทุกครั้งเนี่ยของการประกวดที่เกิดขึ้นเนี่ยหลาย ๆ ครั้งหลาย ๆ ท่านก็จะเห็นนะครับว่าทุกท่านเนี่ยได้มามีส่วนร่วมและในปีนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งความพิเศษที่แต่ละท่านก็มาร่วมจับมือกับแม่น๊อตอีกครั้งหนึ่งนะฮะเดี๋ยวเราฟังจากปากของทุกท่านกันครับ ขอเริ่มกันเลยนะฮะอยากให้แม่น๊อตครับได้เล่าให้ฟังหน่อยครับว่าสำหรับ The Knot 4 Culture X สยามแฟนตาซีเนี่ยในปีนี้เนี่ยเป็นยังไงบ้างฮะแล้วก็ที่มาที่ไปรวมไปถึงความพิเศษของปีนี้ครับแม่น๊อตครับเป็นยังไงบ้างครับ
เดี๋ยวก่อนนะฮะ จะเป็นลม
<laughs> จากโชว์เมื่อสักครู่นี้แหละครับ
ขอดมยาดมก่อนนะฮะ
แหมยาดมก็ต้องเชิญเองด้วยนะฮะ
เองนี่เขาดีจริงๆนะคะ สดชื่น ก็เลยนะคะว่าจริงๆแล้วนะคะคือเนี่ยพี่รัฐของเราเนี่ยไม่ใช่แค่แม่ป้อมนะคะแล้วก็พี่เก่งนะในวันนี้แม่อ้วนเนี่ยตอนนี้แบบว่าแม่อ้วนติดภารกิจนะคะแล้วก็แบบว่า
ครับ
พยายามจะมาให้ทันให้เร็วที่สุดนะฮะก็ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะไม่ต้องห่วงคุณแม่ใช่ไหมฮะ
ครับ
จริงๆแล้วนะคะ The Knot ซีซั่น4ครั้งนี้นะฮะบอกเลยตามตรงเลยนะคะว่า วันนี้ที่มันเกิดขึ้นได้เนี่ยต้องขอบคุณเขาเรียกอะไรอ่ะ พี่ และเพื่อนที่น่ารักนั่นคือ มิริน
อืม
มิรินคุณมิรินพรหมนอกที่เป็น ผู้บริหารและกรรมการที่สยามแฟนตาซีและเป็นเจ้าของที่นี่ด้วยนะครับวันหนึ่งเนี่ยเราอ่ะเป็นเพื่อนกันนะคะแล้วเราเคยจับมือกันทำเวทีอันหนึ่งที่เป็นเวทีผู้ชาย ทุกคนเคยได้ยินนะคะ Mr. Night Diamond หรือ KND ตอนนั้นถือว่าเป็นอะไรที่แบบโอ้โหแบบฮือฮา
ครับ
มากๆมากๆเลยนะฮะแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ต่างคนต่างแยกย้ายแต่ก็ยังมีการติดต่อกันอยู่จนมาวันหนึ่งเนี่ยเราทราบว่ามีเนี่ย ทำโรงละครที่นี่สยามแฟนตาซีซึ่งเป็นโรงละครที่แบบว่าโอ้โหอลังการมากในประเทศไทยก็ว่าได้นะฮะคือมีเรื่องราวเกี่ยวและคำต่างๆที่มันเกิดขึ้นณตรงนี้เราเลยมีโอกาสบอกขอบเขตนี้เรามาจับมือกันไหมเราคือ The Knot เราคือแฟชั่น แล้ววันนี้คือวัฒนธรรม บางคนอาจจะคิดว่ามันอาจจะไปด้วยกันไม่ได้
ครับ
เพราะด้วยแบบว่าลายเส้นหน้าเราอะหน้าดูโป๊ หน้าดูโป๊หน้าดูเซ็กซี่จะไปได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยแต่เราบอกว่า มันไปได้สิบนโลกใบนี้นะนึกออกไหมฮะถ้าเราเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเรามีสมองนะเราต้องแยกแยะคำว่าโป๊กับเซ็กซี่นึกออกไหมฮะ Not Maxim คือคนที่ทำเซ็กซี่นะคะไม่ได้ทำโป๊ นะฮะฉะนั้นเนี่ยการจับมือร่วมกันกับพี่มิรินเนี่ยครั้งนี้เราก็มา match กันจนทำให้เกิดนะฮะ The Knot4 Culture X สยามแฟนตาซีนี้ขึ้นมานะเนี่ยต้องขอบคุณแบบว่า นี้มากๆนะวันนี้มีติดภารกิจความจริงอยากจะมามากๆนะฮะแต่ว่าเราได้เจอกับมีมิรินแน่นอนนะฮะในรอบ
ครับ
final หรือรอบต่างๆที่มันจะเกิดขึ้นนะครับ ที่เนี่ยของซีซั่น4มันแตกต่างกันยังไง
อ่า
ย้อนกลับมานะฮะซีซั่น4ของเราในครั้งนี้คือมันแตกต่างอยู่แล้วคือเรื่องของ culture เรื่องของวัฒนธรรม มันจะมีการพัฒนาในเรื่องของการแสดงด้วย วันนี้เราได้3จัดด้วยกันแม่อ้วนรีเทิร์นซึ่งจะเก่งเรื่องของการแสดงนะฮะพี่ป้อมวีดีทุกคนทราบกันอยู่แล้วบนโลกใบนี้เรื่องของแฟชั่น แล้วพี่เก่งทัชยาในเรื่องของวัฒนธรรม3สิ่งนะ มันรวมตัวกันนะมันเป็นพลังที่ทำให้คุณว่านี่คือของซีซั่น4
ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรูปแบบใหม่แล้วก็อีกหนึ่งรูปแบบของแม่น็อตเหมือนกันนะฮะ ก็ยังมีความเซ็กซี่ปนอยู่ในนั้นนะฮะ
มันต้องมีอยู่แล้วหน้าเราจะนึกออกไหมพอบอกน็อตแม็กซิมทุกคนรู้สึกไงอ่ะ นะแต่
ก็คือการแสดงทางศิลปวัฒนธรรมเนี่ยมันก็สามารถที่จะสอดแทรกในเรื่องของความสวยงามความเซ็กซี่เข้าไปได้ด้วยนะฮะครับผมและนี่ก็เป็นที่มาคร่าวๆนะฮะของThe Knot Season 4ในครั้งนี้นั่นเองนะมาถามจัดทั้งสองท่านกันบ้างวันนี้ขาดแม่อ้วนอีกคนหนึ่งที่ติดภารกิจนะครับวันนี้ก็จะอยู่กับพี่เก่งแล้วก็พี่ป้อมนั่นเองนะครับสำหรับพี่ป้อมก่อนเลยคุ้นหน้าคุ้นตากันอยู่แล้วมากันแบบแทบทุกการประกวดของแม่น็อตเลยในปีนี้เป็นยังไงบ้างครับพี่ป้อมครับถึงตัดสินใจมาร่วมงานกับทางแม่น็อตอีกครั้งหนึ่งฮะกับการประกวดซีซั่น4นี้ฮะ
ก็ก่อนอื่นต้องบอกนะครับคุณน็อต ไม่ว่าเราจะไปเวทีไหนก็ต้องพูดเสมอว่าน็อตคือเพื่อนเรียนด้วยกันตั้งแต่
ครับ
ม.1
ก็คือจะได้ฟังพี่ป้อมเล่าเรื่องอย่างนี้ทุกครั้ง
ซึ่งแบบ มัน ค่อนข้างยาวนานมากแล้วก็ทุกครั้งที่เพื่อนแบบมาขอความช่วยเหลือแล้วมาช่วยหน่อยได้ไหมอะไรเงี้ยเราว่าเขาน่าจะเห็นอะไรบางอย่างในตัวเราจากประสบการณ์ที่เราแบบทำงานในวงการแฟชั่นพวกดาราศิลปินมาเนี่ย
ครับ อืม ครับผม
โดยเฉพาะของเมืองไทยเนี่ย30 ปีเนาะเราว่าเขาก็น่าจะแบบเฮ้ยอยากได้อะไรจากเราตรงที่เราอยู่มาเพื่อเอามาปรับใช้กับตัวเอง
ครับ
แต่อย่างหนึ่งนะที่พี่ป้อมเห็นเนี่ยไม่ว่าก่อนหน้าซีซั่นทั้งสี่ไม่ว่าคุณน็อตเขาจะทำเวทีอะไรก็แล้วแต่สิ่งที่เราเห็นถึงแม่น็อตเนี่ยคือเขาเป็นห่วงเด็ก ที่ประกวดทุกๆคนแล้วก็พยายามแบบหาทางหางาน
ครับ
ให้คำปรึกษาช่วยเหลือ
ครับ
เท่าที่เขาจะทำได้ย้อนไปจนถึงเด็กรุ่นไหนต่อรุ่นไหนสิ่งนี้คือเป็นสิ่งที่เรามองเห็นในตัวเขาแล้วก็พี่ป้อมก็เชื่อว่าเด็กๆไม่ว่าตั้งแต่ซีซั่นหนึ่ง ที่มาให้ความร่วมมือทุกคนมาด้วยใจแล้วก็ โดยเฉพาะ partner ต่างๆก็น่าจะเล็งเห็นถึงแบบความน่ารักของคุณน็อตและอย่างหนึ่งก็คือเวลาคุณน็อตเขาจัดอะไรนะเขาจะเล็งเห็นถึงความสามารถของเด็ก
ครับ ฮะ
ซึ่งมันจะเป็นอะไรที่แบบเราจะได้เห็นดาวดวงดวงใหม่ ที่แบบเกิดขึ้นมาทุกปีแล้วแต่ละคนเนี่ยจะมีแบบความสามารถที่ค่อนข้างเยอะมาก
ครับ
แล้วก็เนี่ยเป็นสิ่งที่ทำให้ตัวพี่ป้อมเองอ่ะปกติเราทำงานอยู่ แวดวงดาราเนาะ เราก็ไม่ค่อยได้มีโอกาสได้มาเห็น เลือดใหม่ความสามารถใหม่ๆของเด็กรุ่นใหม่อะไรเงี้ยซึ่งจริงๆแล้วตัวพี่ป้อมทำงานอ่ะเราชอบทำงานที่ดึงเอาความสมัยใหม่
ฮะ
ไปพบเจออะไรใหม่ๆแล้วก็เอามา combine เข้ากับตัวเองซึ่ง ตัวนี้อันนี้แหละเป็นสิ่งที่เรายังสามารถแบบยืนหยัดอยู่ตรงนี้ได้ซึ่งแล้วพอคุณน็อตมาโอ้โหซีซั่นที่4แล้วซึ่งปีที่แล้วเราก็เป็นโค้ชเนาะ ก็ เด็กที่เราคัดเราฝึกมาเข้ารอบเกือบหมดทุกคนจริงก็1 ใน 5น่าจะเป็นเด็กของเราหมดเขาก็น่าจะแบบ
ครับ
เฮ้ยพี่ป้อมก็ตาถึงมากจริงๆเขามอง
เห็นถึงมุมมองของเราอะไรบางอย่างที่อยากเอามา ช่วยให้เรามาช่วยสร้างดาวดวงใหม่ให้กับ
มาช่วยเจรไน
ซีซั่นนี้เราเห็นว่าคุณน็อตบอกว่า ได้ combine กับ collab กันกับโรงละครใช่ไหมเพื่อจะหานักแสดงด้วยน่าจะต้อง change อะไรบางอย่าง แล้วพอเห็นหน้าเก่งปุ๊บมันใช่เลยมาถูกทางละอะไรประมาณนี้ครับก็คือพี่ป้อมก็ฝากติดตามแล้วโดยตัวพี่ป้อมเองแน่นอนเวลาเราเป็นคนคิดแล้วเราจะทำงานที่ค่อนข้างตอบโจทย์ซึ่งถ้าเราได้รับมอบหมายแล้วเราจะเอามาผสมผสานในเรื่องของศิลปะก็คือศิลปะมันคือการจัดวางไม่ได้ความสวยๆงามๆคือการจัดวางให้ลงตัวให้ตอบโจทย์นั่นเองซึ่งปีนี้จะได้เห็นแน่นอนครับ
ครับผม ครับ ครับผมแล้วทางด้านของคุณเก่งนะฮะก็เห็นมาร่วมงานกับทางแม่น็อตประจำเลยไม่ว่าจะเป็นมาร่วมโชว์มาเป็นกรรมการในเวทีก่อนหน้านี้ด้วยและในปีนี้ก็เช่นเดียวกันในฐานะจัดครับผมปีนี้ตัดสินใจมาอีกครั้งหนึ่งเพราะเหตุใดฮะกับซีซั่นที่4นี้ครับ
ปีนี้ต้องขอบคุณแม่น็อตมากๆครับ เพราะว่า เป็นคอนเซ็ปต์ปีนี้เป็น culture นะครับ
ครับเข้าทางพอดีเลยไหมฮะ
จะบอกว่าเราน่าจะมีบางอย่างที่สามารถจะใช้กับโจทย์ของปีนี้ได้
ครับ
คิดว่านะครับ จะพยายามทำให้เต็มที่ที่สุดครับผม แล้วก็เชื่อว่าจะมาช่วย อยากจะทำโชว์อะไรที่มันแบบแปลกใหม่นะครับแปลกใหม่แล้วก็ยังมีความเป็นวัฒนธรรมอยู่ แล้วผมว่ามันเป็นสิ่งที่เรากำลังเล็งเห็นกันเกี่ยวกับเรื่องซอฟต์พาวเวอร์ด้วยผมน่าสนใจมากๆครับครับผม
ครับผมเมื่อกี้นี้ได้ฟังทางด้านของแม่น็อตพูดถึงรูปแบบคร่าวๆไปบ้างแล้วฮะถามพี่ป้อมบ้างฮะอยากเห็นรูปแบบในปีนี้ฮะว่ามันจะออกมาเป็นแนวไหนและตัวเราเองเนี่ยในฐานะที่เป็นทั้งโค้ชด้วยเป็นทั้งจัดด้วยเนี่ยฮะเราจะมีวิธีการเรียกได้ว่า coaching เด็กยังไงบ้าง train เด็กๆยังไงบ้างฮะสำหรับในปีนี้ใช่ครับผม
คือก่อนอื่นเนี่ย
เราจะสั่งอะไรให้กับเด็กๆบ้างครับ
เราก็ต้องดูก่อนว่าเป้าหมายเขาคืออะไร
ครับ
นะคะก็คือเป็นการผสมผสานเอาวัฒนธรรมซึ่งโดยส่วนตัวพี่ป้อมคิดว่าไม่ยากเพราะว่าเราค่อนข้างมีพื้นฐานโดยส่วนตัวตอนเด็กๆเราก็เล่นดนตรีไทยประกวดคอกลมใหญ่ได้ที่หนึ่ง
อืม นี
ก็คือ่เราใกล้ชิดอันนี้มาอยู่แล้วแต่หลายๆคนอาจจะไม่รู้ว่าโอ้ยป้อมวินิจแต่งหน้าอยู่กับดาราจริงๆแล้วเราได้เรียน
ครับ
ดนตรีไทยกับครูที่แบบโอ้โหตัวเป้งๆมาอยู่ตอนสมัยเด็กๆซึ่งไอ้ตรงนี้ก็คือไม่ไกลจากตัวเราอยู่แล้ว
ครับ
แล้วโดยเพื่อนๆอะไรเงี้ยก็คือโอ้ยเป็นอาจารย์อยู่สอนรำสอนค่อนข้างเยอะซึ่งไม่น่ายาก แล้วจริงๆแล้วพี่ป้อมคิดว่าความเป็นไทยหรือวัฒนธรรมไทยอ่ะต่อให้คนไม่ได้เติบโตมาแบบในแวดวงของอะไรไทยๆแต่ที่ป้อมคิดว่าความที่เป็นคนไทยมันอยู่ในสายเลือดโดยที่แบบมันไม่ต้องพูดกันอยู่แล้วครับ
ครับผมแล้วครับพี่เก่งแล้วครับผมในปีนี้เนี่ยฮะเราจะถ่ายทอดหรือว่า คายตะขาบอะไรให้กับเด็กๆบ้างฮะที่มาประกวดในครั้งนี้ฮะ
ความเซ็กซี่คงไม่ได้ พูดไว้ก่อน
เอาสิ่งที่เราถนัดสิฮะ
พูดไว้ก่อนเลยครับแม่
มีคนที่ถนัดเซ็กซี่กว่านั้นฮะ
ผมถอดเสื้อไม่ได้เลยนะฮะอย่าให้ถอดครับผมให้คนอื่นเซ็กซี่ไปนะครับน่าจะเป็นเรื่องความสามารถนะครับผมหรือว่า
ไม่เราให้
ใช้คำว่าอย่างที่พี่ป้อมบอกว่ามันคือความพอเหมาะนะบางทีคุณอาจจะแบบไม่ได้มีความสามารถเท่าคนอื่นแต่แค่ manage ความสามารถที่มีอยู่ให้มันเหมาะสมกับโจทย์ยังไง
อืม
เพราะว่าน้องเก่งก็ต้องมีมุมมองพอสมควรเพราะว่าเขาอยู่กับการประกวดกับคือเขาต้องรู้แล้วว่าเอ้ยสิ่งที่ทำอยู่วันนี้เขาต้องการอะไรอะไรประมาณนี้
ครับผมรับรองว่าสำหรับเวทีนี้ต้องออกมาแบบกลมกล่อมแน่นอนมีหลายรสชาติมากเลยฮะแม่น็อตฮะสำหรับการประกวดในปีนี้ความพิเศษหรือว่ารูปแบบที่วางเอาไว้เนี่ยฮะจะเป็นประมาณไหนบ้างครับสำหรับการประกวดในปีนี้ฮะ
แน่นอนต้องเจอ เรียลิตี้ซีรีส์
อ๋อ
จะบอกเลยนะครับว่าทุกทีการประกวดเราก็จะมีการประกวดทั่วๆไปนะ
ครับ
ถ่ายภาพ Miss National นู่นนี่ว่าไปแต่ครั้งนี้นะฮะจะเป็นเราอย่าลืมว่าเรามีเดอะน็อตการละครเดอะน็อตการละครค่อนข้างจะเด่นในเรื่องของการทำซีรีส์วายนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเนี่ยก็เลยเอามา match กันโดยการที่การเก็บตัวครั้งนี้เราจะมีเรียกว่า The Backstage Series มันมากกว่าเรียลิตี้ยังไง อยากให้คุณได้ติดตามนะเพราะอันเนี้ยรับรองดูแล้วสนุกสนุกเหมือนหนังที่ดูแน่นอนนะครับผมแล้วก็จะบอกเลยนะครับว่าผู้เข้าประกวดเนี่ยนอกจากรางวัลที่ 1 2 3 แล้วนะฮะยังมีอีกหนึ่งรางวัลที่เป็นนักแสดงของสยามวรรณซีด้วย
อืม
ปังมากนะฮะแล้วก็จะมีอีก 4 ท่านด้วยกันที่เราจะ คัดเลือกไปเล่นเรื่อง Black Diary บันทึกลับที่ซ่อนไว้ของมนุษย์ตาละคร
ครับผมก็คือจะได้ไปต่อยอดต่อนั่นเองว่าไงครับพี่ป้อมครับ
ไม่หมายถึงว่าอันนี้เราไม่ได้เตรียมกันมาก่อนเนอะเป็นว่าหนึ่งรางวัลที่เป็นนักแสดงของที่นี่
ใช่ใช่ครับ
ก็คือจะต้องเป็นตัวเมนใช่ไหมไม่ได้มาอยู่ข้างๆเวที
no no แบบ นี่เลย
อ้าวถ้าอย่างนั้นเราก็
นะ
พี่ป้อมก็ยังไม่ได้รู้อะไรนะ
เราต้องคัดแบบ ต้องคัดแบบจึ้งๆให้กับทางมินิลินเลยนะฮะ
งั้นลงสมัครด้วยได้ไหม
ขอมาเป็นส่วนหนึ่งของโรงละครยิ่งใหญ่นี้
พรด้วยเลยกำลังพาแล้วลงสมัคร
พี่ป้อมว่า เราทำโชว์ให้กับทางที่นี่ดีกว่า
ครับผม
เนาะ
ไม่แน่เนาะเด็กที่แบบได้ถูกคัดเลือกจากเวทีเรา
อ่า
ใช
เนี่ย
่
เราอาจจะแบบมีโชว์โชว์หนึ่งสำหรับที่นี่เอาไว้แบบว่าให้
อืม
ดี
ลูกค้าให้แขกที่มาเยือนดูด้วยอะไรประมาณนี้เนาะก็ต้องอาศัยน้องเก่งแล้วล่ะเรื่องโชว์อะไรอย่างเงี้ย
ดี ดีดีน็อตเห็นด้วย
ครับแล้วพูดถึงตัว Black Diary บันทึกลับที่ซ่อนไว้เนี่ยเป็นซีรีส์แล้วก็เห็นว่าแต่ละท่านเนี่ยก็จะได้ร่วมแสดงด้วยพอจะบอกถึง บทบาทในซีรีส์ spoil เล็กๆหน่อยได้ไหมครับว่าแต่ละท่านจะได้รับบทอะไรยังไงบ้างฮะ
เอาจริงๆนะจะบอกนะยังไม่บอกว่าเขาเล่นอะไร <laughs> แต่แค่นี้จะบอกว่าทุกท่านที่ตอบรับนะฮะแม่อ้วนพี่เก่งพี่ป้อมนะฮะลูกหมีนะฮะน้องต๊อบชัยวัฒน์นะฮะคุณชัยยาทุกคนแบบเล่นเรื่องนี้แบบแค่นี้เราก็ดีใจแล้วนะฮะกับสิ่งที่เรามอบให้อย่างพี่ป้อมเนี่ยไม่เคย
อืม
เล่นมาก่อนเลยใครจะเชื่อว่าคุณป้อมวินิจเล่นซีรีส์อ่ะ
ไม่ใช่ก็ซีรีส์เขาคนดูเยอะมากนะยอดวิวเป็นล้านเราก็แบบว่าเผื่อเราจะได้ดังจากซีรีส์เขาบ้างอะไรอย่างนี้ไงประมาณนี้
ครับ อ่านะฮะก็
พี่เก่งพี่เก่งอ่ะ
ของเก่ง บทไม่เคย เก่งเล่นบทนี้มาก่อนแน่นอนครับ
อุ๊ย
ไม่คิดว่าเก่งจะเคยเล่นบทแบบนี้ด้วย
คือได้รับบทที่ไม่ค่อยตรงกับสิ่งที่เราถนัดเลยใช่ไหมฮะ
น่าเตรียมลานจอดรถทัวร์
แสดงว่าท้าทายนะฮะ
เตรียมลานจอดรถทัวร์ ครับผม
ผมจริงๆเนี่ยขาดแม่อ้วนอีกคนหนึ่งนะฮะไม่งั้นเนี่ยจะได้มาร่วม spoil กันนะฮะก็อยากให้แต่ละท่านครับได้ฝากถึงผู้ที่สนใจอยากจะเข้าประกวดสำหรับ The Knot Season 4 ในครั้งนี้หน่อยครับ เดี๋ยวเริ่มต้นที่พี่ป้อมก่อนเลยก็ได้ครับ
โอเคนะครับพี่ป้อมก็ ปีนี้นะครับเป็นซีซั่นที่ 4 แล้วพี่ป้อมก็ขอฝากน้องๆนะครับหรือผู้ที่สนใจนะครับแม้กระทั่งแบบใครที่เล็งเห็นอยากจะ พาลูกพาหลานมาสมัครก็คือแน่นอนได้ไม่ได้ตำแหน่งไม่รู้แต่ว่าทุกคนที่จบจากสถาบันเดอะน็อตไปแล้วเนี่ย
ครับ
ก็คือไปต่อยอดในเรื่องอื่นๆค่อนข้างแบบสบายเลยไม่ว่าในเรื่องของการถ่ายรูป
ฮะ
personal ต่างๆเรื่อง makeup เรื่องเสื้อผ้าเรื่องความสามารถอะไรอย่างเงี้ยก็คือพี่ป้อมอยากสนับสนุน ให้เด็กๆรุ่นใหม่เนี่ยได้กล้าแสดงออกแล้วก็ไปในทิศทางที่ถูกต้องนั่นเองนะครับ ก็ยังไงก็ฝากนะครับ
ครับผมพี่เก่งนะครับมีอะไรอยากจะพูดถึงผู้ที่สนใจใน
อยากจะเชิญชวนทุกคนให้มาสมัครกันเยอะๆครับ เวทีประกวดความสวยความงามนะมีหลากหลายมากๆนะครับในปัจจุบันแต่มีไม่กี่เวทีที่ผสมผสานเกี่ยวกับเรื่องวัฒนธรรมด้วยนะครับ แล้วก็ทีมงานทุกคนนะครับตั้งใจทำมากๆนอกเหนือจากการประกวดมันคือโอกาสครับ
ใช่ วันที่ 14 นี้ไง
มาร่วมสนุกกันมาสร้างโอกาสกันแล้วมาสร้างความประทับใจที่ดีในชีวิตไปด้วยกันครับ
ใช่มีผมใช่
ครับผมแม่นอนละครับผมเชิญชวนหน่อยฮะสำหรับคนที่สนใจฮะ
จะบอกว่าบ้าน The Knot อบอุ่นมาก
ถ้าหนูจะไปหนูก็ไปเลย
นะฮะ
ไปก่อนเลย
ใครที่อยากได้รับความอบอุ่นนะฮะมาอยู่บ้านหลังนี้นะฮะ
ใช่เพราะว่าที่14ที่มีงานของฉัน
รับรองเลยนะครับว่าเด็กทุกคนเนี่ยเราเชื่อว่ามีความสามารถหมดอยู่ที่พี่ป้อมพูดไงฮะทุกคนต้องการโอกาส
ใช่เดี๋ยวเรา พี่เต้ยเคลียร์กับพี่เต้ยก่อน
เพราะฉะนั้น The Knot Thailand ให้โอกาสทุกคนนะฮะอยากให้ทุกคนได้มาสมัครกันนะฮะ The Knot Season 4นะครับติดตามได้นะฮะที่ไปติดตามเลยที่เพจ The Knot Thailand
ไม่มีปัญหา
ครับผมเอาละฮะก็นี่ก็คือเรื่องราวนะฮะที่มาที่ไปของการประกวดนะครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยกับสถานที่แห่งนี้ซึ่งเมื่อสักครู่นี้เนี่ยแม่น็อตก็ได้พูดถึงไปบ้างแล้วแหละนะฮะกับสยามแฟนตาซีแห่งนี้ซึ่งวันนี้เองนะฮะคุณมิรินทร์พงษ์นอกกรรมการผู้จัดการสยามแฟนตาซีเนี่ยติดภารกิจไม่ได้มาร่วมงานอยากให้แม่น็อตได้พูดถึงหน่อยครับว่า
ไป ก่อน นะ
สำหรับการมา collab ในครั้งนี้เนี่ย มีการตกลงร่วมกันหรือว่าเล็งเห็นอะไรบ้างฮะเพราะแต่ละครั้งเนี่ยเห็นว่าแม่น็อตเนี่ยมีการร่วมงานอยู่แล้วแหละแต่ว่าในปีนี้มีความพิเศษที่มาเลือกที่นี่และยิ่งเป็นโรงละครที่อย่างที่บอกครับว่าตอนนี้เนี่ยใหญ่อลังการแล้วก็ได้รับความสนใจมากๆด้วยครับ
ข้างต้นนะฮะที่เคยเล่าให้ฟังนะฮะว่าความสัมพันธ์ของเรากับคุณมิลินเป็นยังไงนะฮะก็ยังไงก็อยากให้ทุกคนนะฮะได้หันมาสนใจเราคือคนไทย
ครับ
ใช่ไหมเราคนไทยเรามีวัฒนธรรมที่สืบทอดมาแต่ช้านานนะฮะเพราะฉะนั้นนะครับว่าอยากให้ทุกคนได้มาดูว่ากว่าที่เราจะมาเป็นสยามประเทศเป็นไทยเนี่ยยังไงบ้างผมบอกเลยก็อยากจะฝากสยามแฟนตาซีตรงนี้ไปด้วยนะครับแล้วก็อยากให้ดูนะครับว่าสยามแฟนตาซีกับ
อืม
Knot Thailand เนี่ย มันไปด้วยกันยังไงฝากให้ติดตามไปจนจบนะฮะวันที่ 30 เมษายนนี้ฮะรอบ final ที่สยามแฟนตาซีเช่นเดียวกัน
ครับผมแล้วก็เดี๋ยวได้เห็นโปรเจกต์ดีๆนะฮะที่จะทำร่วมกับทางสยามแฟนตาซีอย่างแน่นอนนะครับก็วันนี้นะฮะก็ต้องขอบคุณนะฮะทั้งสองท่านนะฮะที่มาร่วมพูดคุยกับเราด้านบนเวทีเดี๋ยวให้ทั้งพี่ป้อมแล้วก็พี่เกดได้พักผ่อนด้านล่างเวทีสักครู่นะฮะขอบพระคุณครับขอเสียงปรบมือให้กับทั้งสองท่านด้วยครับแต่ว่าแม่น็อตยังอยู่ต่อกับเรานะฮะเพราะเดี๋ยวยังมีแขกรับเชิญ
ต่อใช่ไหมต่อใช่ไหม
ยังอยู่ต่อครับแม่น็อตครับเพราะเดี๋ยวจะมีแขกรับเชิญมาร่วมพูดคุยกับเราอีกหลายท่านเลยแหละครับ